สวัสดีครับ วันนี้พบปะกั๋นกับทีมงานเข้าครัวกับป๋าชาตินะครับ วันนี้เฮาจะมาส้ากุ้งกั๋นนะครับ ก่อนแรกก็มีใบมะกรูดนะครับ มีสะไคร้นะครับ นี่สะไคร้นี่ก็ไปหาขุดจากตางบ้านเขานะครับ บ้านเฮาบ่มีเนาะครับเนาะ ตางใบมะกรูดนี่ก็ไปหาขึ้นเอาตางบ้านเขามาครับ เพื่อตี้จะมาประกอบอาหารนะครับ นี่ก็เป๋นกุ้งจากแม่น้ำทะเลครับ ทะเลบางแสนนะครับ ไปหามานะครับ พอดีว่าเป๋นลูกกุ้งครับ เปิ้นบ่ตันใหญ่เตื้อ พอดีว่าป๋าชาติเปิ้นไปแอ่วมาครับ เปิ้นก็เอามาประกอบอาหารครับ สังเกตได้ว่าเขียงนี่นะครับ จะเป๋นเขียงไม้หนุนนะครับ จากนอกมานะครับ นี่เฮาได้เขียงมาก็มาใส่ในชามนะครับ นะครับ ตำเขียงครับ ตอนแรกก็ใส่หอมเตียมลงไปครับ ตำครับ ตำ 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 พอแหลกแล้วนะครับ ปั๊บ นี่เฮาก็จะโละหามะแขว่นมาใส่นะครับ มะแขว่น หอมแดง เกลือนะครับ เอาครกนี่จะเป๋นครกหินนะครับเนาะ ซื้อจากนอกมานะครับเนาะ มะแขว่นนี่ก็มะแขว่นขึ้นเองครับ จากต้นมะแขว่นมาเลยครับ มาตากแห้งได้นี่ 4-5 แดดแล้วครับ โอ้ ลืมใส่หอมแดงครับ ซอยหอมแดงใส่แหมน้อยนะครับ สุดยอดครับส้ากุ้งนี่ ทีมงานเข้าครัวกับป๋าชาตินะครับ กุ้งใหม่ๆ สดๆ นะครับ แต่มาเอามาไก๋หน่อยครับ กุ้งก็เลยต๋ายนะครับเนาะ ขาดบ่ได้เลยนะครับ คือน้ำป๋าทิพรสครับ สังเกตว่าปากนี่จะงอมนะครับ ว่าเวลาคนต้องเคาะไปตวยนะครับ จ๊อนนี่บิดเบี้ยวหมดครับ บางเตื้อเกี้ยวตวยหยังตวยนะครับ
ใช่ยังพี่
นี่ครับ ขาดบ่ได้เลยครับ อายิโนะโมะโต๊ะครับ ใส่นักลำนักครับ ใส่น้อยลำน้อย อันนี้ก็เป๋นพริกครับ ตรงนี้ เป๋นสูตรของป๋าชาติเลยนะครับ บ่มีอะหยังหลายครับ ใจ๊เวลาแค่ 4-5 นาทีก็ได้กิ๋นเลยนะครับ อาหารง่ายๆ ครับ กับแกล้มเหล้าชั้นดี นี่ครับ ตี้ขาดบ่ได้นะครับ เคล็ดลับของเฮาคือมะนาวครับ
นี่
รีดเอาน้ำก่อนนะครับเนาะ เพื่อหื้อน้ำมันออกหลายๆ นะครับ เป๋นเคล็ดลับจากทางร้านป๋าชาตินะครับ
ต้องพอหาคนตุ๊กครับพี่
นี่ครับ หั่นแล้วก็บีบไปนะครับ เอาเม็ดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะขม นี่ครับสูตรง่ายๆครับไผก็อยากกินได้ครับ ป่าชาติครับอายุปีนี้55แล้วนะครับ
แล้วก็อะไรกันอยู่ ใช่ไงนะ
สุดยอดเลยครับพี่น้องพอแต่
เนี่ยที่ว่ามันเต้นลุกลุกมีสายไหม
ถ้าเราบ่แช่น้ำแข็งนะบ่จะตายมันเสีย
อ๋อ
มันเต้นอยู่
อันเดี๋ยว
หันแล้ว
ไปแจ้งมาหน่อย
นี่ครับ กุ้งใหม่ๆสดๆครับไปหาซื้อมากินกันได้นะครับ
แช่น้ำแข็งไว้แล้วหัวมันตายเลยนะ
อร่อยเวอร์นะครับ นี่ครับที่ขาดบ่ได้อย่างก็คือข้าวคั่วนะครับ
ใช่ครับคั่วครับ อืม
เราต้องใส่หลายนะครับถ้าใส่หลายเดี๋ยวมันจะกัดท้องนะครับ ใส่หมอกพอดีนะครับคนเฒ่าคนแก่เปิ้นนี่บ่ค่อยกินหลายนะครับ
นะ
นี่ครับเคล็ดลับของเราครับทิพรสครับทีเด็ด
จะมาเพชรก่อน แหม
อ๋อสีครับพี่น้องน่ากินละ เติมพริกน้อยครับนี่ขนาดบ่ทันได้จิ้มเลยนะครับเติมพริกกันละ อย่ามาบอกคนรอบเดียวมันแล้วนะครับเนาะบ่เข้าใจเลยอะ สีสันมาแล้วครับผม ครับชิมกันนี่
แข็งแล้ววะ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวก่อนจิ้มก่อนเอา
จิจิเล็มๆเคียยังครับนี่
อืม
อ๋อหน้าพี่เบาเป็นว่าสุดยอดเลยนะครับเนาะ
ไปเลย
ก่อนอื่นก่อนจะกินก็ต้อง
มาเด้อสาม
ใส่เห็ดสักโบครับดับคาวครับ
เดี๋ยวเลยอ่ะเดี๋ยวกันเลย
นี่สมาผีซ้ำนะครับเนาะ สาวผีซ้ำสักกำ ถ้ายกเรางามนะครับเนาะ
เต็มกำเต็มกำเต็มกำ
สุดยอดเลยครับพี่น้องจังหวัดน่านครับ เต็มปากเต็มคำแล้วครับนี่ สุดยอดครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ป่าชาติ
สุดยอด
เข้าครัวกับป่าชาตินะครับคนน่านบ้านเฮานะครับ
หากินได้ยากครับ
เมียบ่มีแต่นะครับ
ถ้ากุ้งแม่น้ำน่านครับ
ลูกมี3แล้วครับขอบคุณครับ
ปราสาทจัดเองเนี่ย
ปลาขาดจัดเอง